กรุงเทพในชานชาลาที่ห้าขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับวันนี้พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยนะฮะเราอยู่ที่หัวลำโพงนะครับ กำลังมีหนึ่งขบวนนะครับกำลังเข้ามาที่ ชานชาลาที่เจ็ด เป็นดีเซลรางนะครับเพื่อมารอรับผู้โดยสารนะฮะ ขบวนสองแปดสามนะครับ กรุงเทพฉะเชิงเทราครับ ก็เข้าเทียบชานชาลานะฮะรอรับผู้โดยสารต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขบวนรถดีเซลรางครับเมื่อกี้เข้าไป รับนะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาออกมาแล้วนะครับ มาแล้วครับ รถดีเซลรางขบวนชานเมืองนะฮะ คันที่นำอยู่เป็น หนึ่งสองสองสองนะครับสองสอง กรุงเทพฉะเชิงเทราครับ โอ้เสียงเร่งเครื่องฮะ คันสุดท้ายหนึ่งสองห้าหกนะ วันก่อนเห็นหนึ่งสองห้าหกนี่ไปวิ่งที่ลพบุรีนะ อันนี้ก็มาวิ่งที่ เปลี่ยนเส้นทางบ้างนะครับ สำหรับวันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยนะ ก็สวัสดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ